สวัสดีครับมาตอนนี้ก็มาเรื่องของการนะหาพยานหลักฐาน การหาพยานหลักฐานนะครับมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมบอกได้เลยนะเป็นสิ่งสำคัญในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาโทษทีครับ ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ทั้งสองกฎหมายนี้มีความสำคัญนะครับและเป็นองค์ประกอบสำคัญของนะฮะ ทั้งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะทั้งประมวลกฎหมายอาญานะ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งและประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มีความสำคัญในด้านการแสดงให้ศาลเห็นว่า นะ พยานหลักฐานที่จะยืนยัน ว่ามีนะ ความผิดเช่นนั้นจริงหรือไม่นะตามที่เรากล่าวเอาไว้นะกล่าวโทษเขาอะกล่าวโทษว่าเขาเนี่ยกระทำความผิดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ทนายหลายคนนะครับทนายหลายคน ผมบอกได้เลยนะโดยเฉพาะทนายใหม่ๆนะ เรื่องพยานหลักฐานไม่เก่งครับผมบอกเลยว่าไม่เก่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพยานหลักฐานนะตามที่เรียนมาในวิชานิติศาสตร์นะครับวิชานิติศาสตร์เนี่ยตามที่เรียนมาก็ดูจากแนวคำพิพากษาฎีกามาทั้งนั้น แต่เวลาของจริงในคดีจริงไม่ใช่ครับ จะมาใช้หมายเรียกอย่างเดียวไม่ได้นะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ได้ผลนะครับนะ จะใช้แต่หมายเรียกเพื่อที่จะให้ได้ เอกสารนั้นมาเพื่อได้เอกสารนี้มายังมีชั้นเชิงอีกเยอะครับที่ทนายไม่รู้นะครับผมบอกได้เลยที่ทนายไม่รู้นะบางครั้งทนายไม่รู้ทนายก็ต้องไป สืบ ทนายส่วนใหญ่จะสืบไม่เป็นผมบอกได้เลยครับจะสืบไม่เป็น นะดังนั้นนะสำนักงานนักสืบเก่งๆนะเดี๋ยวนี้เขาเปิดรับนะสืบหาพยานหลักฐานนะครับอย่างคดีฆ่าคนตายนะอย่างคดี อะไร สืบทรัพย์นะสืบทรัพย์ยึดทรัพย์เงี้ยนะครับ สำนักงาน นักสืบส่วนใหญ่ก็จะรับทำกันนะครับทนายไม่เก่งนะผมบอกได้เลยว่าไม่เก่งแค่ว่าความก็โอ้โห แค่ว่าความนี่ก็พูดตรงๆนะตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งกับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็โอ้โหล้นสมองแล้วนะแค่นั้นก็เอาเหนื่อยแล้วล่ะนะครับนะ หาพยานหลักฐานนี่ยากเลยเพราะว่าขี้เกียจผมบอกเลยว่าขี้เกียจทนายคือถามว่า จะไปสืบเนี่ยจะออกไปสืบยังไม่รู้เลยวิธีการที่จะไปสืบยังไม่รู้เลยว่าทักษะในการสืบคืออะไร นะครับนั่นแหละยังไม่รู้เลยจะไปหาพยานหลักฐานนี่ยากนะครับนะผมบอกได้เลยบางทีก็ ไปบอก มั่วไปบอกกับผู้ว่าจ้างบอกว่า ก็คุณเนี่ยคุณก็ไปเอาหลักฐานนี่มาถ้าคุณเอาหลักฐานมาเดี๋ยวฟ้องได้ นะหมูหมูมันก็หมูสิครับ ถ้าคุณเข้าไป ดูเรื่องซีดี นะการหาพยานหลักฐานของผมนะครับแล้วคุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วทนายนี่ไม่ได้เก่งเลยจะบอกให้คุณเก่งกว่าอีก ทนายคนไหนที่บอกว่าคุณก็ไปหาพยานหลักฐานมาดินะผมบอกเลยคุณอย่าไปจ้างมันแค่นั้นเองเพราะมันไม่เก่ง มันไม่เก่งถ้ามันเก่งมันหาพยานหลักฐานได้นะอย่างว่ามันบอกคุณไปหาพยานหลักฐานมาดิเดี๋ยวผมฟ้องให้ นะ4-5 แสนคุณก็บอกเลยบอกเฮ้ยผมไม่จ้างคุณหรอก ขนาดเพราะขนาดตัวเองยังไม่มีปัญญาหาพยานหลักฐานเลยที่จะทั้ง4-5 แสนนะ ถ้าคุณหาพยานหลักฐานได้ คุณมีพยานหลักฐานได้นะสามารถที่จะยืนยันต่อศาลได้คุณก็บอกทนายบอกฉันให้คุณ 5,000 เอาไหมเนี่ยคุณฟ้องคดีให้หน่อย นะ คุณฟ้องคดีให้หน่อย 5,000 10,000 เนี่ยตามพยานหลักฐานให้คุณฟ้อง นะฟ้องให้ชนะเลยเพราะหลักฐานมันชนะอยู่แล้วคุณดูพยานหลักฐานนี่มันชนะอยู่แล้ว คิดว่าชนะไหมถ้าชนะโอเคให้ 10,000 พอแล้ว <laughs> บอกตรงเรื่องนี้จริงๆครับผมบอกตรงๆว่าเรื่องนี้จริงๆนะเพราะว่า ในเรื่องของ คดีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญานะครับ สาระสำคัญคือพยานหลักฐาน นะครับ สาระสำคัญแห่งคดีคือพยานหลักฐานนะ เมื่อมีพยานหลักฐานแล้วพยานหลักฐานนั้นมันเข้ากับข้อกฎหมายหรือไม่นะครับท่านที่เป็นนักสืบท่านก็ต้องสนใจเรื่องตรงนี้นะครับถ้าท่านนะท่านมีเรื่องนี้นะครับวิธีการที่จะหาพยานหลักฐานอย่างง่ายๆเลยนะเราสอนวิธีง่ายๆเลยนะครับโดยใช้เทคโนโลยีเหมือนกันนะครับขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยง่ายๆนะครับผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ นะไม่ใช่เรื่องยากหาพยานหลักฐานเบื้องต้นนะ ส่วนพยานหลักฐานในรายละเอียดทางกฎหมายการขอหมายเป็นเรื่องของทนาย แต่เอาเบื้องต้นที่มันได้พยานหลักฐานยืนยันกันว่านี่นะมันเป็นเรื่องจริงนี่นะมันเป็นเรื่องที่สามารถที่จะยืนยันกันได้นะครับ ยืนยันกันได้ในชั้นศาลนะ หลายคนตายนะตายในศาลมาแล้วตายด้วยพยานหลักฐานที่นะที่เราจะแนะนำคุณที่เราจะบรรยายให้คุณฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักสืบหรือว่าท่านนักกฎหมายทนายความหรือท่านที่เป็นมีปัญหาทางคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นกู้เงินนะไม่ว่าจะเป็น กู้เงินเกี่ยวเงินนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถูกทวงหนี้หรือว่าติดตามทวงหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับควรเรียนรู้เอาไว้นะครับเรื่องพยานหลักฐานเพราะเป็นสิ่งเดียวนะครับที่จะนำไปสู่ศาลและสามารถที่จะชนะคดีได้นะ ขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับนะสนใจก็สั่งซื้อเอานะเป็นทั้ง CD และ DVD นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ